เอาละครับสวัสดีกันด้วยนะครับผมกลับมากับช่อง mallikagroup อีกแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Line Rangers นะครับผม โอเควันนี้ผมรีบอัดเลยนะตอน10 โมงเช้าผมเข้าเกมมาตอน10 โมงเช้ามันก็มีเพิ่มโอกาสนะครับผมนะ2ตัวนะครับนะ2ตัวรอบปกตินะซึ่งตัวโหด1ตัวตัวขัก1ตัวนะ เอาจริงๆผมอยากได้เซลลี่หรือมันก็เจสสิก้ามากๆนะแต่เมื่อมัน คือถ้าเกิดรอบเนี้ยเพิ่มโอกาสเจสสิก้ากับโคนี่ผมก็เปิดนะแต่เนี้ยมันเพิ่มโอกาสเซลลี่กับ โคนี่ งั้นเราก็ต้องเปิดอยู่ <laughs> งั้นเราก็ต้องเปิดอยู่ดีนะทุกคนเพราะว่า ทำคลิปเนาะแล้วผมก็อยากได้เหมือนกันนะไอตัวของเซลลี่นะครับผมคนนี้ผมไม่เอานะคนนี้ผมมีเยอะละ <laughs> จริงๆมีแค่ตัวเดียวก็พอแล้วนะคนนี้นะโอเคคลิปรีวิวคนนี้นะไฟล์หายอะผมต้องอัดคลิปใหม่ <laughs> โอ้ผมอัดคลิปรีวิวคนนี้เรียบร้อยนะไฟล์หายโอ้แย่เลย นะโอเคเดี๋ยว พรุ่งนี้จะเป็นคลิป ก่อนเพิ่มโอกาสนะก่อนเพิ่มโอกาส2ตัวนี้คือผมอัดก่อนเป็นคลิปวิธีการหากบนะวิธีการหากบแดงกบฟ้ากบม่วงนะมีหมดในคลิปนั้นซึ่งคลิปอันนั้นอาจจะลงมาพรุ่งนี้นะแล้วข่าวดีของทุกคนที่รอ การไลฟ์สดอยู่วันนี้ หรือเมื่อก็พรุ่งนี้2วันเนี้ยมันจะมีอยู่วันหนึ่งนะ ช่วงประมาณ1 ทุ่มหรือ2 ทุ่มถึง3 ทุ่มหรือว่าถึง4 ทุ่มเนี่ยจะมีการไลฟ์สดทุกคนนะรอกันได้เลยแต่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดเกม Roblox นะ กลับมาไลฟ์บ้างนะไม่ได้ไลฟ์นานนะโอเคนั่นเป็นการไลฟ์สดเกม Roblox นะครับผมโอเคมาเรามา ดูในรอบนี้ก่อนนะเป็นรอบของ ตัวเพิ่มโอกาสนะ2ตัวคือโคนี่กับเซลลี่คือเป็นตัวภาคปกตินะ แต่ตัวที่6คือเซลลี่ซึ่งผมจะลองเปิดดูว่าผมจำได้ว่ารอบที่แล้วคือเพิ่มโอกาสเจสสิก้ากับเซลลี่ผมเปิดแต่ว่ามันได้โคนี่นะคนอ่ะเราต้องมาลองดูกันว่ามันจะได้ตัวอะไรให้กับผมเปิดในรอบนี้แล้วก็เพิ่ม โอกาสเกียร์ป้องกันนะ3เกียร์นะซึ่งผมก็ไม่มีรูบี้เปิดอยู่แล้วนะครับผม โอเควันนี้เรามาเปิดกันดีกว่านะ เปิดกาชา5ใบนะผมได้ตั๋วจาก ตารางล็อกอินแล้วนะครับนะนี่เพิ่มโอกาสได้ในเจ้าฮาโลวีน2ตัวนะครับผมมา ไม่ต้องพูด อะไรให้มากความนะ กดผิดไปกด stage หลัก แล้ว stage หลักระดับยากนะผมก็ติดอยู่ในด่านนี้เดี๋ยวผมให้ดู stage หลักระดับยากนะ อ่ะโหลดนานอีก นี่ stage ระดับยากผมติดอยู่ที่ด่าน21นะเฮ้ยเขาไปด่านนี้ได้ไง สงสัยมีเพื่อนดีนะ เขาไปด่านนี้ได้ไงผมก็งงเหมือนกัน ตัวตีพื้นที่นี่หว่าใช่ วิ่งไว น่าสนใจนะ โอเคแต่ว่าผมยังอยู่ ที่ด่านเมื่อกี้นะ ด่านที่21นะ มา ไม่ต้องพูดอะไรมากความเปิดกาชาเลย ตัวนี้ผมได้มาแล้วผมไม่เอางั้นผมก็จะมาตัวนี้เพื่อให้หลอกว่าผมเอานะแต่ว่ามันก็จะให้ตัวอื่นแทนนะมา ไม่ต้องพูดอะไรให้มากความ เซลลี่หรือไม่ก็เจสสิก้าตัวใดตัวหนึ่งนะขอแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะเพิ่มโอกาส ปิดโทรศัพท์ผมปิดโทรศัพท์ผมมองไม่เห็นนี่ผมคว่ำโทรศัพท์นะคว่ำโทรศัพท์ผมมองไม่เห็นเลย <laughs> มันลุ้นจัดมากมันลุ้นคือรู้ทั้งรู้ว่ามันเกลือแน่ๆแต่เราก็ยังจะเปิดนะทุกคน โอเคผมแง้มนิดนึง ติดดาวชัวร์เกลือโอ้โหเรียบร้อยเกลือทุกคนเห็น โอ้ตัวขาด2ใบเมื่อไรช่างมันเถอะเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดต่อ เกลือทุกคนมันเกลือเลยนั่นนี่วะเนี่ย มันเกลือได้เกลือดีจังเลยส่วนไอเกียร์ก็เพิ่มโอกาสช่องกลางนะเป็นเกียร์ที่ดีนะครับนะ มาดูหน่อยว่ามันเพิ่มโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์นะคือ มันเกลือซะเหลือเกิน เนี่ยดูเดี๋ยวเพิ่มเป็น 1.49 ก็ไม่ออก โอเค โอเค โอเคมา ดูกิลเด็กกันหน่อยเนี่ยพอมาเข้ากิลแล้วตีกันใหญ่เลยทุกคน มาเรามาช่วยเขาหน่อยเนี่ยเขาตีเหลือ 6% แล้วนะคนนี้สุดยอดเลย มาเดี๋ยวผมตีให้ตายเลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยว กูไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ปล่อยตัวเรียวเรียวเย็นสกิลใส่ปุ๊บตาย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน โอเคไอตัวหนึ่งก็เป็นตัวนี้ มายังไม่ทำอะไรเลยเดิน โอเค ชิวๆไปเรานะก็วันนี้เราก็มา เล่นชีวิตประจำวันเล่นชีวิตประจำวันเล่นไปเรื่อยๆนะ แล้วมันนะ ก็มาเปิดตัว5ใบแล้วก็พัฒนาอัปเดต ว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาแล้วบ้างนะทุกคน โอเค อีกตัวหนึ่งไม่มีใครตีหรอ โอ้แย่ งั้นเราก็ตีเองเลยกัน <laughs> เราก็ตีเองเลยกันครหัสหลอนเลยไปเอาเกียร์ปืนมา โอเค ตีไป สวย นะก็ เป้าหมายหลักของรอบนี้ที่ผมอยากได้คือได้ตัวแสงแล้วก็ตัวธาตุไม้แค่นั้นแหละพอนะครับผมนะตัวอื่นผมไม่ต้องการแล้วผมต้องการแค่นั้นแหละนะครับผมเฮ้ยนี่มันไม่ได้เกียร์ไม่ได้ทำไมผมไม่ได้เกียร์เนี่ย จบละ โอเคไม่เป็นไร นะเป้าหมายหลักของผมคือต้องการเซลลี่หรือไม่ก็เจสสิก้าตัวใดตัวหนึ่งถ้าเกิดได้เจสสิก้าก็ยินดีได้เซลลี่ก็ยินดีอ่ะตอนไหนก็ได้แต่ไม่เอาโคนี่อ่ะ <laughs> ไม่เอาโคนี่ได้ไหมโอเคส่วน ห้องทดลองเนี่ยผมรีแล้วเมื่อวานผมได้เป็น คริสตัลสีฟ้านะแล้วก็เป็นกบ ม่วงกบม่วงกบฟ้าผมก็เลยเอานะ โอเค ลุยPVP กันดีกว่าทุกคน นะ ก็รู้ซะว่ากาชาในเกมนี้โคตรเกลือเนี่ยผมอยู่ที่เพชร2นะ ผมเนี่ยผมก็จบประมาณเนี้ยผมจบประมาณเพชร2อยู่ตลอดนะถ้าเกิดดันขึ้นถามว่าถ้าเกิด ไม่ดันก็น่าจะทอง2หรือว่าทอง1นะผมประมาณนั้นนะแต่ผมก็ดันทุกสัปดาห์ทุกคน เพราะว่าผมมี ID เดียวจริงผมมี ID แม่ผมอีก ID นึงนะ ID แม่ผมเปิดได้ตัวโคตรดีทั้งได้มิริมเอแล้วก็ได้เซรีตัวใหม่อีก แล้วก็ได้โซเออีก ขาด damage ธาตุน้ำนะ ซึ่งเราเปิด รอบต่อไปนะรอบโคโรต่อไป ป่วนผมแล้วก็ยิง damage ใส่ ตัวบินป่วนท็อปปี้ไม่เหมาะ combo ความสามารถอีก โอ้โหทำไมทอง2นี้เจอติดทอง2เพชร2นี้เริ่มเจอตัวโหดๆแล้วนะ ไอ้นี้มีโอกาสได้คนเพราะว่า damage หลักเขาคือธาตุไฟนะ แต่ธาตุไฟ2ตัวนี้ก็ มีริมโหดแต่ว่าไอ้ตัวแม็กเนี่ยมันไม่โหดเบมารุมันไม่ค่อยโหด ตัวป่วนดีเด้ลองดูมา กลัวอีกใจนึงก็กลัวไม่ผ่านนะ ไหนๆก็แล้วเขามีตัวกันบินเขาไม่มีตัวบินงั้นผมก็ใช้โคนี่ตัวใหม่เลยก็แล้วกันนะ นะ ถือว่าเราใช้ให้เห็นว่ามันเป็นยังไงนะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ตัวนี้นะใช้ให้เห็นเลยผมใส่เกียร์สายบัฟนะ มันไม่เก่งเอาจริงมันไม่เก่งแต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะเดี๋ยวคอยดูคลิปมะรืนนี้ก็แล้วกันมะรืนนะไม่ใช่วันพรุ่งนี้นะ คอยดูคลิปกันการรีวิว คนนี้ตัวใหม่นะ เนี่ยเห็นไหม แร่น้อยมากๆเพราะว่าบัฟลดแร่อีกแล้วก็รองเท้าลดแร่อีกสุดยอดเลย โอเค เนี่ยมันก็ buff ได้นะเอาจริง มัน buff หลบมัน buff ต้าน ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบ buff ได้นะเอาจริงโอ้เบอร์นี่โอเคผมสู้ได้ว่ะ แต่ว่าถ้าเกิดตัวปวดมันเยอะๆก็อ๋อมันโดน damage ธาตุน้ำผมจัดการนะ เนี่ย เห็นไหมคนนี้ตายแล้วทุกคน ไม่เนี่ยคนนี้ตัวใหม่มาเติมแล้ว คนนี้มันตายคือมันเปราะบางมากๆนะเพราะว่ามันคือสายไหวพริบแต่ว่าถามว่า skill buff มัน buff ได้ไหม buff ได้นะจริง มันไม่ได้ถึงขั้นน่าเกลียดด้วยคน มัน buff ได้แต่ว่ามัน ถ้าเกิดเลือกได้คือไม่เอามาใส่ทีมดีกว่านะแต่ว่าถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะถ้าเกิดตัวที่เราไม่มีถ้าเกิดเราไม่มีตัว buff นะครับผมนะ เดี๋ยวคอยดูรีวิวนะมีรีวิวแน่นอนนะสำหรับตัวโคนี่เนี่ย นะครับผม โอเค ทีมนี้ น่าจะไม่ได้นะ ก็ผมก็เนี่ยปกติผมเล่นผมก็คัดทีมไปทีมนี้โหถ้าเกิดมันก๊อปปี้โหด ตัวป่วน damage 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 ไม่ได้ไม่ได้ ก็ผมก็คัดทีมแบบนี้ไปเรื่อยๆคนเนี่ยคัดทีมให้มันตีที่แค่ว่าเราตีได้นะ แล้วบางคลิปที่ผมตีแพ้ก็แพ้ <laughs> ก็แพ้นะ คือแบบว่า โอ้โหรอบนี้ผมอยากได้นะตัวใดตัวหนึ่งอ่ะเซลลี่ก็ได้หรือว่าเจสสิก้าเนี่ยผมต้องการสองตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งอ่ะผมหยุดเลย นะหยุดเปิดรอบนี้เลยแหละผมบอกเลย ไอ้นี้ผมกลัว damage หลักมันไม่มีแต่กลัวโดนก๊อปปี้ป่ะลองดูเนี่ยเราชอบลองไงโอเคเราเปลี่ยนตัวเพราะว่าเขามีตัวบินนะ โอเค เดี๋ยวคนนี้มีรีวิวแน่นอนนะผมอัดคลิปรีวิวไปแล้วแต่ว่าไฟล์มันเสียก็เลยจบเลย กะจะลงวันนี้ซะด้วยนะ นะ แต่ก็ไฟล์เสียก็ต้องอัดใหม่นะ ขอดูเมื่อคืนนี้กันเมื่อคืนนี้ โอเคตัวบินยังไม่ออกมา ผมโอ้เขามีตัวป่วนดีมากทุกคนแต่แม้ถึงแม้มันจะไม่มี damage แต่ว่ามันป่วนได้ดีอ่ะมันปั่นป่วนสุดอ้าวตัวบินตัวการบินผมยืนไม่ได้ โดนอัดหน้าป้อม เรียบร้อยแล้ว เราต้อง ยื้อให้ได้นานที่สุดแล้วก็ค่อยพัดออกนะ โอเคเนี่ยพัดออก ตัวฟีดแล้วก็นี้ ยิง ระเบิด สวย ฟีด โอเคสวยเขาไม่พัดมาเราก็สวยละดันป้อมได้เลย แต่ถ้าเกิดเขาพัดมาเมื่อกี้ก็จบนะ แต่ว่าผมก็ยังดันได้นะเพราะว่าดาวิชีกับตัวก๊อปปี้เขาหายไปแล้ว โอเค เนี่ยการเล่น PVP เราก็ต้องมี step ของตัวเองนะ ในขณะในการเล่นเพื่อจะให้ได้ชัยชนะที่สมบูรณ์แบบนะ ตัวนี้แต่หมายธาตุหลักคือธาตุไม้กับธาตุน้ำนะ แต่ว่ามีตัวก๊อปปี้ก็ว่าจะก๊อปปี้ตัวผมแล้วก็ไปหมดเลย โหนี้โหดจัด โอ้แม็กทั้งทีมไฟดี2ตัว แท้งโอ้ธาตุไฟเป็นหลักว่ะผมมีริมูรุได้อยู่ คนลองไหมธาตุไม้ถึกไฟถึก ไม่มีธาตุน้ำถึกมีอยู่ ตัวป่วนดีชั้นเยี่ยม โอ้ จริงๆผมว่าผมชนะได้อยู่มั้งแต่อย่าเสี่ยงเลยดีกว่าอย่าเสี่ยงก่อน รู้ว่าเสี่ยงแต่ขอไม่ขอลอง แต่ผมไม่ขอลองนะ อันนี้ อาจจะได้นะ มีธาตุน้ำถึก คอมโบเขาสามารถ ธาตุไฟอ่อนอยู่ธาตุไฟแม็กเขาอ่อนอยู่โอเค ลองดู เขาไม่มีตัวบินนะเขาแต่ว่าเขามีตัวการบินเงี้ยผมก็ เอาตัว อนุไปรีวิว เดี๋ยวตัวนะ เนี่ยเอาตัวนี้ไปดีกว่า จริงๆอ่ะถ้าเกิดผมเลือกได้ตัวนี้กับตัวนี้ผมเลือกตัวไหนไปผมเลือกฮิเมะไปดีกว่านะมีทั้ง buff อมตะ นะ buff อมตะเพิ่มความเร็วอีกนะแล้วก็ สร้างความเสียหายอีกคือดีอ่ะ ฮิเมะดีกว่าตัวนี้เยอะนะ เอาฮิเมะไปดิ นะ อย่างที่บอกนะคือ ตัวมันไม่แทบจะไม่มีอะไรเลยทุกคนถ้าเกิดมี damage skill เนี่ยผมว่ายังพอโอเคนะแต่ว่า buff แรกเป็นหลบหลีก skill น่ะ ก็ยังพอโอเคทุกคน โอเคลีน่าเขาคือลีน่าเป็นตัวที่ออก skill ช้ามากๆทุกคนแต่ว่ามันทะลุอมตะ999จุดนะ แล้วผมไปดันเขาอยู่กลางแบบทำไมเนี้ย แต่ว่าผมเสียเปรียบเลย เรียบร้อยนาน ผมเสียเปรียบเลยทุกคนเพราะว่าเราอะต้องเดินไปแต่เขาอะแค่เดินออกมาจากหน้าป้อมก็ ไอ้ดูได้แล้วทุกคน พัดจ้าต้องพัด เขาพัดกลับ เราฟรีเลย นี่ออกไป โอ้นี่ทำเรื่องแพ้ละ ไอตัวนี้ทำเรื่องทุกคนดอกไม้ของคิงเห็นไหมมันปั่นป่วนได้ดีนะโอเคเราแพ้ละเราพลาดตรงที่ว่า เราปล่อยให้ Ranger เขาอะดันเขาป้อมเรานะ ไม่ดิเราปล่อยให้เราอะปล่อยให้เขาว่าแล้วเราปล่อยให้ Ranger มัน ดันเข้าไปหาป้อมเขาไง ทำให้เราต้องเดินไปนะ ถ้าเกิดอัดป้อมเมื่อกี้ผมว่าได้อยู่ อู้เจอแต่ตัวโหดนะช่วง คือถ้าเกิดเป็นเพชรสองผมจะไม่เล่นต่อนะผมจะหยุดอยู่ตรงนั้นแหละคือผมจะยืนเพชรสองให้ได้ก็พอ นะผมจะหยุดอยู่ตรงเพชรสองนะ ถ้าเกิดเป็นวันเวลาปกตินะครับผม ฮะ ผมสุ่มมาผมสุ่มนะผมสุ่มเสียงเหนือเลยมา อาจจะได้ทีมนี้ โอเค แต่ผมกลัวดาวินชีอย่างเดียวอะเพราะว่าดาวินชีมันแบบ มันจะเกรียนมากๆนะคือมันก๊อปปี้ที่หายหมดเลยอะ หมายถึงว่าก๊อปปี้ที่แบบว่า คือก๊อปปี้ไปเกือบหมดอะ พอก๊อปปี้ไปเกือบหมดแล้วตัวที่ถูกก๊อปปี้มันก็โจมตีใส่เรา จบเลยทุกคนแค่นั้นก็ จบเลยนะ โคตัวบินมาก่อนเลยเหรอ แล้วก็ไปสู้กันตรงกลางทำไมเราพวก ดาวินชีโดน skill ใบ เนี่ยเห็นไหมเขาก๊อปปี้ของเราไป เยอะเลยนะ ดูสิ ความเกรียนของดาวินชีแล้วเป็นท้ายสัปดาห์แล้วทุกคนเฮ้ยไม่ตายทีหนึ่ง <coughs> ขออภัยนะผม เอ้ยดาวินชีทำเรื่องอีกแล้วเนี่ยดาวินชีทำเรื่องทุกคน พัดก่อนเลย ป้อมจะแตก โอ้มึงออกมาทำไมวะเนี่ยอะฟีด ดาวินชีก๊อปปี้ทำเรื่องเรียบร้อย โดนดาวินชีก๊อปปี้ทุกคน โดนความสามารถ hyper อีก ขัดขวางผลิตแร่ธาตุนะแร่ธาตุแร่ธาตุแร่ธาตุทุกคนโอเคแพ้แล้วแพ้อีกแล้ว เนี่ย อู้ทีมผมสู้ไม่ได้เลย กุดบาย แม่ถือว่าเจ้าไปนะรอบนี้วันนี้ชนะ2แพ้2ทุกคน <laughs> มันก็ไม่ได้อะไรบอกว่า <laughs> ชนะ2แพ้2โอเค ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะครับผมโอเคสรุปว่า วันนี้นะ กระชากเพิ่มโอกาสคือเพิ่มโอกาสตัวคนนี่กับซัลลี่นะ2ตัว รอบธรรมดาแล้วก็มีตัวเก่งตัวอากาศของตัวนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลากันไปก่อนนะก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาเข้าร่วมเกียร์เดี๋ยวผมให้ดูเกียร์มีกี่คนละ มี7คนนะผมขาดอีกแค่3คนอะได้ของรางวัลเลยนะเนี่ยขอบคุณทุกคนที่มาเข้าร่วมกิลด์มากๆนะโอ้โหแบบ ขอบคุณมากๆอะดูดิ แบบ คนส่วนใหญ่จะเป็นคนในช่องนะเดี๋ยว เนื่องในวันนี้เอา เดี๋ยว อะไรครับเนี่ย โอ้โห โอเคปะกลับมาใหม่ <coughs> ด้วยในโอกาสนี้นะ ที่ ได้ความร่วมมือจากทุกคนนะ ผมจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่จะมาแนะนำตัวละคร สอนปรับตัวละครในคิวของผมเอง นะคือ <coughs> ทุกคนอะนะเหมือนกับพวกนี้ผมก็จะสอนว่าเนี่ย ตัวนี้ควรจัดยังไงนะเราขาด damage ธาตุอะไรนะแล้วก็ปั้นคนปั้นตัวไหนต่อนะเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปแนะนำมันมีคลิปแน่นอนนะมีคลิปแน่นอน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงเร็วๆนี้นะครับผมโอเคสำหรับที่ผมต้องขอลากันก่อนนะที่หน้ามาเจอกันใหม่จากเกม Line Rangers นะครับผมนะสำหรับนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีว่าเกลือเท่าไหร่เกลืออีกแล้ว